นี่คุณ ผมบอกคุณแล้วไง เลิกตามตื้อผมได้แล้ว
ก็แล้วตั๋วจะบอกเลิกเปิ้ลอะหยังอะ อะหยังต้องบอกเลิกเปิ้ลตวย บอกเหตุผลมาลอ
ก่อนที่เราสองคนคบกันเนี่ย เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าใครหมดรักก่อน คนนั้นก็มีสิทธิ์บอกเลิกก่อน โดยไม่มีข้อแม้
แล้วตี้ผ่านมา ตี้ตั๋วเกยสัญญากับเปิ้ลลอ ตั๋วหลอกเปิ้ลกา แล้วตั๋วมาล้อเล่นกับความฮู้สึกเปิ้ลอะหยัง
ใช่ ผมหลอกคุณ ใครใช้ให้คุณโง่เองล่ะ ที่ผ่านมาน่ะ ผมไม่เคยรักคุณแม้แต่นิดเดียว คุณกลับไปซะ
ต่อ
ปี้ขวัญ ปี้ขวัญ เป๋นอะหยังก่อ เมื่อยกา
บ่ได้เป๋นหยัง
ปี้ ปี้ จะไปไหนน่ะ โอ๊ย บ่บอกกล่าวหยังสักอย่าง แล้วใผจะมาจ้วยเปิ้นขายของเนี่ย โอ๊ย ต่อ
บ่นึกเลยว่าจะเจอตั๋วในร้านอาหารของเปิ้น แต่อะหยังเปิ้นถึงบ่กล้าเข้าไปทักตั๋ว
ปี้ขวัญ วันสองวันมานี่ปี้เป๋นอะหยังก่อ บ่สบายกา พักบ่ เดี๋ยวร้านเนี่ยเปิ้นจะผ่อเอง ปี้ขวัญ รบกวนปี้เนี่ยเอาข้าวไปส่งหื้อพนักงานรายปู๊นหน่อยได้ก่อ พอดีช่วงนี้เนี่ย เปิ้นก่ำลังฝึกทำขนมสูตรใหม่อยู่
ได้ก่ะ
เออ ปี้ อ้ายผิงเจ้าของบริษัทปู๊นน่ะ ฮักเมาปี้มาเมินแล้วบ่ใจ้กา เยียะหยังปี้บ่เปิดใจ๋หื้อเขาสักหน้อยล่ะ ผ่อแล้วเนี่ย เขาก็ดูเป๋นคนดีอยู่นะ ปี้ ลองคบผ่อแล บ่ใจ้เสียหายหยังลอ เปิ้นว่าปี้เนี่ยลืมเรื่องอดีตได้แล้วนะ ปี้ขวัญ ชีวิตคนเฮาเนี่ยมันต้องก้าวไปตังหน้านะ พักนี่เป๋นอะหยังเนี่ย บ่ใจ้ปี้ขวัญคนเดิมเลย กู้เตื้อนี่เจ้า เจ้า เจ้า ลูกค้าปกกั๋วนะ
โมอู้ถูก นี่ก็หลายปี๋แล้ว เฮาก็ควรจะลืมอดีต และก้าวต่อไปตังหน้า เฮาจะยึดติดกับอดีตอะหยัง
กูก็ว่าทำไมบ้านมึงเลี้ยงควายตั้งเยอะ ให้มึงทำงานแค่เนี้ย มึงยังไม่ได้เรื่อง ถ้าเย็นนี้มึงไม่เสร็จนะ มึงเตรียมตัวกลับไปเลี้ยงควายได้เลย
ตั๋วคงแบกฮับความกดดันนักขนาดเลยเนาะ ความฝันตี้สวยหรูของตั๋วก็บ่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้
โม ต่อ รอกำ มีหยังจะหื้อ
ไหน เฮ้ย
อยากกิ๋นมันก่อ อ่ะ นี่ของตั๋ว
ปี้ขวัญ ปี้เป๋นอี้กู้เตื้อเลยอะ เปิ้นเป๋นน้องสาวแต๊ๆ ปี้นะ นี่หยังหื้อเปิ้นแกนเดียวเอี้ย ลำเอียงขนาดเลย ผ่อคนอื่นเหรอ นี่ตึงสองแกนก่อน
นี่โม ใครคือคนอื่นฮะ พี่เนี่ย เป็นพี่เขยของแกในอนาคตเลยนะ อนาคตข้างหน้าเนี่ย พี่จะเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ แล้วก็ส่วนขวัญเนี่ย จะเป็นเมียของท่านประธาน พี่ก็จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ซื้อรถหรูๆ แล้วก็จ้างคนขับให้ด้วย
<laughs> ขี้จุ
แกคิดว่าพี่โกหกเหรอฮะ แกกล้ารับคำท้าไหมล่ะ ถ้าอนาคตข้างหน้าพี่ทำได้เนี่ย แกต้องดูแลพี่สาวแกให้อยู่สุขสบาย ถ้าแกทำได้เนี่ย เอาไปกินหมดเลย
ยอมก็ได้ ปี้ขวัญ ถ้าวันข้างหน้าปี้เป๋นเมียท่านประธานเนี่ย จะไปลืมน้องสาวคนนี้นะ
ฮู้แล้วน่ะ
เมียท่านประธาน เมียท่านประธาน
หวานมากอะ
หื้อกะ กิ๋นได้ ลำขนาด
มันคงเป๋นเพียงความฝันเต้าอั้นน่ะ จะใดเปิ้นก็ขอหื้อตั๋วโชคดีเน่อ ตั๋วยังจ๋ำผลไม้ตี้เปิ้นเกยหื้อได้อยู่กา
โม โม โมมีไหนเนี่ย โม
เจ้า ปี้ ฮ้องอะหยังล้ำเหลือเนี่ย เสียงอย่างโทรโข่งดังไปถึงหลังร้านปู๊น อีกะ เป๋นตั๋วตนหน่อย
บ่ต้องอู้ ตั๋วมีหยังปิดบังปี้ก่อ
อะหยัง นี่ปี้อู้อะหยังเนี่ย เปิ้นบ่เข้าใจ๋อะ
ตะกี้ปี้ไปส่งข้าว ปี้ปะไอ้ต่อ ไอ้ต่อกำสาลี่ตี้ตั๋วแอบใส่ถุงไปหื้อ ตั๋วหมายความว่าจาใด ถ้าตั๋วบ่บอกปี้นะ ตั๋วจะบ่ใจ้น้องสาวปี้แหม
บอก บอก คือเรื่องมันเป๋นจาอี้ ไอ้ต่อเจ้า น้องจะเยียะจาใดดี ตอนนี้ปี้ขวัญลาออกแล้ว ปี้ขวัญบอกว่าปี้ขวัญจะไปเยียะก๋านในเวียง เพื่อตี้จะไปหาสตางค์มารักษาแม่ โรคตี้แม่เป๋นเนี่ย ต้องใจ๊สตางค์นักขนาดเลย ตอนนี้น้องก็ก่ำลังเฮียนอยู่ แล้วจาอี้ใผจะดูแลแม่ น้องจะเยียะจาใดดีเจ้า
ไม่ได้นะโม จะให้ขวัญไปทำงานในเมืองไม่ได้นะ สังคมภายนอกมันอันตราย ผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยจะดูแลตัวเองได้ไง ทำงานหาเงินมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เป็นคนไปเอง โม ถ้าพี่หางานทำได้เนี่ย พี่จะรีบโอนเงินมาให้โมนะ
บ่ได้ ถ้าปี้ขวัญฮู้เนี่ย ปี้ขวัญตึงบ่ยอมแน่เลย
นี่โม โมอย่าดื้อสิ โมกับขวัญเนี่ยต้องได้เรียนต่อ ถึงจะเป็นเจ้าคนนายคนได้ แต่พี่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้ ข้อแม้อะหยัง
ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ห้ามให้ขวัญรู้เรื่องนี้เด็ดขาด แล้วยังมีอีกเรื่อง โมต้องสัญญากับพี่นะ โมต้องช่วยพี่ดูแลขวัญให้ดีที่สุด โมรับปากไหม
เจ้า น้องสัญญา
งั้นโมกลับไปดูแลแม่ได้ละ
ปี้ขวัญ ปี้ขวัญ
ต่อ ตั๋วเยียะจาอี้หยัง
ขวัญ
ตั๋วฮู้ก่อว่าเปิ้นกึ๊ดเติงหาตั๋ว เปิ้นขอบคุณตั๋วนะ ตี้ตั๋วเยียะเพื่อเปิ้นขนาดนี้ ครอบครัวเปิ้นน่ะ เป๋นหนี้บุญคุณตั๋วแล้วนะ ต่อไปนี้เฮามาอยู่ตวยกั๋นบ่ เดี๋ยวเปิ้นจะทำหน้าตี้ภรรยาหื้อตั๋วเอง
ขวัญ คือ
เปิ้นบ่ยอม เปิ้นบ่ฟังอะหยังทั้งนั้นแหละ ตั๋วฮู้ก่อว่าเปิ้นรอคอยวันนี้มานานแค่ไหน ต่อไปนี้เฮามาอยู่ตวยกั๋นนะ เปิ้นสัญญาว่าเปิ้นจะกอดตั๋วหื้อแน่นจาอี้ตึงวันเลย
ครับ กอดแน่นๆ เลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมขอกินข้าวก่อนได้ไหม ผมหิวมากเลยอะ
ได้ก่ะ
นั่งเลยสิครับ
กิ๋นนักๆ เลยเน่อ
นี่คุณ คุณกอดผมแน่นขนาดนี้ ผมจะกินข้าวยังไงกันล่ะครับ
อ๋อ เปิ้นลืมอะ อัน เปิ้นนั่งนี่เน่อ อ่ะ เปิ้นป้อน
ปี้ขวัญ เปิ้นขอโต้ษเน่อ
ลำก่อ
นี่เหรอ